เด็กๆบนเวที
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตัวเล็กไปถ่ายภาพกันเร็วครับเด็กๆครับไปเลย
ขอเรียนเชิญคุณครูและท่านเจ้าของโรงเรียนด้วยนะคะให้เกียรติร่วมถ่ายภาพบนเวทีเรียนเชิญค่ะ
ครับผมแหม
ยุ้ยเยียมากเลยอ่ะน้องๆ
ตัวเล็กๆนี่มาอยู่ด้านหลังนี่นะฮะอุ้ย
เจียวจ้าว
ได้รางวัลอะไรเธอได้รางวัลอะไรกันน่ะ
ฉันได้โกลเด้นไพฉันได้โกลเด้นไพ
อ๋อใช่สิวะ โอ้โหด้านหลังเนี่ย โอ้ชุมชนเลยนะฮะเมื่อกี้นี้
จับปูใส่กระด้ง
เมาส์กันเพลินเลยจริงๆ
นะคะเด็กๆของเราน่ารักมาก เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่ๆช่วยจัดแถวนิดนึงเรียนเชิญคุณครูและท่านเจ้าของโรงเรียนเลยนะคะมาร่วมถ่ายภาพกับน้องัๆร่วมกัน
คร บ โอเค ด้านหน้าคุกเข่าลงนิดนึงครับผม แล้วก็ถือใบเกียรติบัตรเอาไว้ที่หน้าอกตัวเองนะครับเด็กๆครับ แป๊บนึงนะโอเคถูกต้องนะครับ พร้อมเย่เลยนะ
อย่าบังหน้านะอย่าบังหน้านะเดี๋ยวไม่เห็นความหล่อ
มองกล้องกลางนิดนึง
1 2 3ยิ้มหวาน
ครับ
แล้วเดี๋ยว1 2 3 เย่
ครับ ชูมือขวานะครับท่าน1 2 3แล้วนะครับสัญญาณมาเลย
1 2 3เย่
เย้
โอ้โหเห็นฟัน32ซี่เลยนะคะ
เก่งมากทุกคนครับผมปรบมือกับเด็กๆด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณครูท่านของโรงเรียนด้วยฮะ
น่ารักมากๆ